นะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดโอเค เสร็จแล้วปั๊บเราก็พูดเลยนะครับ YouTube นะ นี่ อ่ะโอเคนะครับ เขาไม่ได้จ่ายโฆษณาให้เราก็ เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับครับ รายการ Mister Pk รีวิว ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มารีวิวกล่อง Cnema นะครับ ซึ่งเป็นของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนนะครับ ระหว่าง TOT กับ My Cat นะครับ จับมือร่วมกันทำกล่องนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อจะเอามาให้ลูกค้าที่ได้ทำการ เขาเรียกว่าใช้บริการนะครับ ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีในส่วนของกล่องตัวนี้มาให้ทดลองใช้นะครับ ก็วันนี้ผมเพิ่งได้รับกล่องมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ หน้ากล่องนะครับก็จะมีตัว C ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็เขียนคำว่า Cnema นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของอะไรเนี่ย Chromecast นะครับ Built-in สี่ เค ความละเอียดอยู่ที่ระดับ สี่ เค Google Play นะครับ หรือว่าสามารถที่จะดาวน์โหลดแอป Play Store นะครับ หรือว่า Google Play ได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Google OK นะครับ หรือว่า OK Google นะครับ ก็คือเป็นพวกเขาเรียกว่า สั่งงานด้วยเสียงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในกันนะครับ โอเคนะครับ ตัวกล่องก็สำหรับตัวบอดี้กล่องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนา นะครับ แล้วก็ เล็กนะครับ ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ แต่แน่ๆนะครับ เปิดเข้ามานะครับ อันดับแรกที่เราเจอเลยก็คือคู่มือนะครับ ซึ่งคู่มือเนี่ยก็จะเป็นทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับสำหรับคู่มือเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนเก่งภาษาอังกฤษก็ใช้ภาษาอังกฤษเนาะ ก็อันนี้ก็ไม่ว่ากัน อันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วน ข้างในถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวกล่องนะครับ ซึ่งตัวกล่องนี้เขาก็จะห่อหุ้มพลาสติกมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวหนังสือสีแดงๆเนี่ย อ่าก็จะเป็นพวกตัวพัสดุห่อหุ้มธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีตัว เขียนคำว่าสำหรับให้ยืมใช้เท่านั้นนะครับของ อ่า My Cat นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนใช้บริการ อ่าอินเทอร์เน็ตบ้านของ My Cat อยู่นะครับ ก็สามารถที่จะโทรไป ขอกล่องนี้มาใช้นะครับ แบบฟรีๆได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตัวกล่องก็ขนาดฝ่ามือนะครับหนึ่งฝ่ามือไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ ประมาณหนึ่งฝ่ามือเนาะ โอเคนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ accessory ที่แถมมานะครับ ก็จะมีในส่วนของ อ่าหนึ่งก็คือสายแลนนะครับ ขนาด หนึ่ง เมตรนะครับ ความยาวประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ สายแลนน่าจะเป็น Cat ห้านะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ Cat หก นะครับ ต่อมานะครับตัวที่สองก็จะเป็นตัวสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ประมาณ หนึ่ง เมตรเช่นกันนะครับ อ่า อันที่สามนะครับ ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ห้า แอมป์ นะครับ เดี๋ยวนะผมขอดูก่อน ไม่แน่ใจว่าเป็น ห้า แอมป์ไหม อ่า สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ ไม่ใช่ ห้า แอมป์นะครับ ก็ถือว่าแอมป์น้อยนะครับ ตัวนี้ อ่า ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของถ่านรีโมทนะครับ ก็แถมมาให้หนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ตัวรีโมท นะครับ ตัวรีโมทมี ถุงใส่มาอย่างดีนะครับ นี่ครับ ก็แกะใส่รีโมทนะครับ ตัวรีโมทนี้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูการใช้งานกันนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ก็คือตัว สาย สาม ออกหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นสายที่จะ แสดงในเรื่องของสัญญาณเสียงนะครับ สาม ออกหนึ่ง ส่วนตัวรีโมทนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ นะครับ โดยการกดปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ เข้า YouTube โดยตรงโดยการกดปุ่มนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวรีโมทนะครับ ส่วนพวกอะไรสัญญาณต่างๆ เดี๋ยวเราค่อยไปดูวิธีการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ส่วนในเรื่องของกล่องนะครับ ตัว C Cinema นะครับ Cnema นะครับ อันนี้เป็นตัว C แล้วก็ตามว่า Nema นะครับ ก็เป็น Cnema นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ๋อ ผมลืมบอกตัวข้างหลังของกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของช่องเสียบนะครับ อะแดปเตอร์นะครับ อ่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายแลนนะครับ ก็วิธีการใช้งานนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเสียบสายอะแดปเตอร์ แล้วก็เอาตัวนี้ไปเสียบกับไฟบ้าน นะครับ ส่วนในเรื่องของการใช้งาน นะครับ การใช้งานในเรื่องของการ เชื่อมต่อสัญญาณนะครับ ก็ให้เราเอา เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้ นะครับ ไปเสียบ กับตัวหลังทีวีอีกครั้งหนึ่ง หรือไม่ก็เราไม่ต้องเสียบก็ได้ เราก็ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ ส่วนตัวเสียงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเสียบแบบนี้ให้ดูเลยแล้วกัน เพราะว่า เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยนะครับในเรื่องของเสียงเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการสัญญาณภาพและเสียงอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนไม่อยากใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับเป็นสัญญาณตัวอื่นนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ไปเสียบใส่กับหลังทีวีนะครับ ซึ่งเป็น เอ วี อ่าเสียงภาพแล้วก็สัญญาณนะครับ ก็เป็น สาม ออก หนึ่ง นะครับ ส่วนท่านไหนนะครับที่บอกว่าไม่มีสัญญาณ Wi-Fi นะครับ มีแต่สัญญาณแลนก็ใช้สายแลนนะครับ ก็ใช้สายนี้นะอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปเสียบใส่กับท้ายตูดเราเตอร์นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ
Okay.
ก็สามารถใช้งานได้เรียบร้อยนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Mister Pk Review ประจำสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันนะครับว่า กล่องตัว Cnema ตัวนี้นะครับ มันใช้งานยังไง แล้วก็วิธีการต่างๆนะครับ การเชื่อมต่ออะไรยังไง ผมก็ให้ดูทุกให้ทุกท่านดูแบบคร่าวๆแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นกล่องที่ ให้สำหรับลูกค้าที่ใช้บริการในเรื่องของอินเทอร์เน็ตบ้านของ My Cat นะครับ มายืมใช้นะครับ นี่คงเป็นกสทช.นะครับ แล้วก็เนี่ยเขาบอกว่าสำหรับให้ยืมเท่านั้น กรุณาส่งคืนบริษัทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนนะครับ ในวันที่ เขาเรียกว่ายกเลิกการใช้งานของของ My Cat แล้วนะครับ ก็ให้เอาไปคืนอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับสำหรับกล่องนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการเชื่อมต่อหน้าจออินเทอร์เน็ตอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าหลักนะครับ นี่ก็เป็นทีวี เราสามารถดูทีวีดิจิตอลได้นะครับ ก็จะมีทั้งนี่ครับ ห้า เอ็น บี ที นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นทีวีดิจิตอลแบบ แบบอะไรล่ะ เหมือนกับกล่องทีวีทั่วไปนะครับ เราสามารถดูได้เลยนะครับ ก็มีหลากหลายช่อง ก็ส่วนมากก็จะเป็นช่องที่แบบเป็นนิยมนิยมหน่อยนะครับ ก็จะเป็นดูหนังฟังเพลงดูข่าว ดูรายการบันเทิงนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ มันก็จะแบ่งในเรื่องของประเภทมาให้เรานะครับ อย่างเช่นข่าวต่างประเทศนะครับ มีประเทศอะไรบ้างนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของเมนูของภาพยนตร์นะครับ ก็จะมีหนังใหม่ให้เราเลือกดูเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เป็นหนังที่ทางกล่องนี้เขาได้ทำการแถมมานะครับ เห็นไหมมา YouTube นะครับ ก็เป็นช่องต่างๆนะครับ เพลง มิวสิกวิดีโอนะครับ นี่เห็นไหม นี่ เยอะแยะนะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับในเรื่องของกล่องตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็น สปอตไลท์นะครับ เป็นพวกหนังต่างๆ หรือว่าพวก อ่าที่เอาไว้คลายเครียดนะครับ ดูละครนะครับ วาไรตี้ เกม นี่นะครับ ยูทูบเบอร์นะครับ ที่ชื่อดังนะครับ ตอนนี้มีใครดังๆ ก็เขาจะรวบรวมอยู่ตรงนี้นะครับ โปรแกรมก็คือหมายถึงการดาวน์โหลดนะครับ ในเรื่องของ Google Play Store นะครับ Google Play Movie YouTube YouTube Music นะครับ แล้วก็พวกอะไรต่างๆนะครับ ก็ เยอะแยะมากมายนะครับ ให้เราได้ดาวน์โหลดกัน ส่วนในเรื่องของ Google Play Store เนี่ยนะครับ เราก็ต้องทำการเชื่อมต่อกับบัญชีของเราก่อนนะครับ เพื่อจะทำการดาวน์โหลด YouTube หรือว่าดาวน์โหลด Google Play Store ได้นะครับ ส่วนในเรื่องของแอปนะครับ ก็ไม่ได้เหมือนกันกับแอปของ โทรศัพท์นะครับ ส่วนแอปทีวีก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แอปโทรศัพท์ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ต่อมา ในส่วนของการใช้งานก็ไม่มีอะไรนะครับ เบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของ อตัวกล่องตัวนี้นะครับ อ่ะ สำหรับท่านไหนบอกว่าเอ้ยมันดูจริงๆดูได้จริงๆเหรอเดี๋ยวผมพาให้ทุกท่านมาดู รู้สึกว่าความเร็วความช้าก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตที่เราใช้งานนะครับ นี่
Hilux Revo Double Cab
อ่ะโอเคนะครับเขาไม่ได้จ่ายโฆษณาให้เราก็
ความสะดวกสบาย ที่ทำให้คุณอยากออก
เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ
เพลงอยากโดนค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ
อืม
โดนไหม
อ่ะโอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานหรือว่า กล่องดิจิตอลนะครับของ C Cnema นะครับของ My Cat ที่เป็นผู้ให้บริการในเรื่องของอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับที่เขาแถมกล่องตัวนี้มาให้เราก็ผมได้ทำการรีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับแล้วก็มาทดสอบในเรื่องของการ ว่ามีเมนูอะไรบ้างหน้าจอเป็นยังไงนะครับในเรื่องของการใช้งานเบื้องต้นนะครับส่วนในเรื่องของวิธีการต่อวิธีการตั้งค่าอะไรทุกอย่างนะครับผมจะเริ่มไปเป็น อี พี หน้าก็คือวันจันทร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในรายการหนึ่งวันหนึ่งเคล็ดลับนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับรายการ Mister Pk Review กล่อง Cnema นะครับของ My Cat นะครับ เป็นกล่องยืมใช้นะครับของ My Cat นะครับก็ขอนำมาฝากทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี หน้านะผมจะพาทุกท่านมารีวิวอะไรสินค้าอะไรนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคอยติดตามรับชมรับฟังนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.
เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานกับทีวี แล้วก็เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตดูนะครับว่ามีวิธีการเชื่อมต่อยังไงสำหรับ อี พี นี้ใน รายการ Mister Pk รีวิว นะครับของกล่อง Cnema นะครับของค่าย My Cat หรือว่าโทรคมนาคมประเทศไทยนะครับที่เขาแถมมาให้กับลูกค้าที่ใช้บริการในเรื่องของเน็ตบ้านนะครับ ก็ขอนำมาฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ